แค่นี้แม่งโคตรเวอร์
สูตรเตาได้ก็เวอร์แล้ว มันไม่ต้องใช้ pickaxe เรามาซูมหน้าคนนี้ใกล้ๆครับ เขาบอกไปเป็นดาราที่ลาวมาอาทิตย์หนึ่ง <laughs>
หน้าแอดมินเซิร์ฟนี้นี่เอง
ถูกต้องนะครับผม โอเคครับ เราจะไป Diamond Mine กันเลยดีกว่า เดี๋ยว Diamond Mine อยู่ข้างล่าง รู้สึก Diamond Mine ไปไปมาๆนี่เริ่มไกลขึ้นทุกที ผิดทาง แล้วในเซิร์ฟไม่มีใครเล่นแล้วนะตอนเนี้ย มีอยู่คนเดียว ก็เลยมาทำคลิปโปรโมทเซิร์ฟนะครับ คนเล่นก็เมื่อวานก็เพิ่ง หาตังค์จนรวยครับ รวยเละ <laughs> รวยจนเละอะตอนนี้ ถามว่าเละยังไงก็แบบว่า โดนแอดมินระเบิดของระเบิดอะไรทิ้งครับ แถมยังโดนหมอมาป่วนนะครับ
เข้าเกมแป๊บ พี่มีรถอะไรให้ขับอีกไหม
ฮะ
มีรถให้ขับอีกไหม
นั่นไง ไม่ต้องถามรถแล้วพอแล้ว <laughs> ไม่ให้ยืมแล้ว ยืมทีไรรถกูพังทุกรอบ ซ่อมไม่ทันด้วยระเบิดทุกครั้ง ขับมากว่าจะถึง เรียบร้อยครับ เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ตอนนี้ จะงานเข้า เดี๋ยวนะครับ แป๊บนึงครับ พยายามดึงแร่เข้าตัวเองให้หมดก่อนนะครับ เพื่อให้รถดูดมันดูดได้เต็มที่ เวลาใช้รถดูดเนี่ยอย่าลืมสังเกตดูเรื่องพวกน้ำมันด้วยครับ ถ้าน้ำมันเหลือน้อยอาจจะมีปัญหาได้ First Aid เหลือนิดเดียวเอง ต้องซื้อ First Aid เพิ่มแล้วล่ะงานนี้
No.
ต้องสงสัยหรอกครับว่าทำไมผมไม่พกปืน เพราะว่า ผมไม่มีครับ แล้วก็ คนในเซิร์ฟก็มีครับ มีคนมีปืน แต่ว่า ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยยิงกันมาครับ ครับก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ว่างอยู่บ้านแล้วครับ ทำงาน ก็มีเวลาว่างก็จะมาอัดคลิปให้ดู รถเต็มแล้วนะครับ เราก็ไปที่ Diamond Process ครับ ไม่อยากจะเชื่อว่า ย้ายไปซะไกลแบบลูกหูลูกตาเลย ต้องบอกว่าไกลมากครับ ไม่ต้องถามนะครับ คนอัดคลิป ขับรถไปไหน ต้องบอกว่าไปทางลัดครับ เข้าเมืองแล้วมันน่าเบื่อ เข้าเมืองแล้วต้องไปเลี้ยวหลายซิกหลายแซงนะครับ เราก็เลย มาทางลัดนิดนึง แต่ก็เสียเรื่องความช้าครับ เพราะว่าไม่ได้วิ่งบนถนน อาจจะอ้าว โอ้ย เริ่มตรงนี้อีก พังเข้าไปครับ พังเรียบร้อยเละ มันเบื่อมากครับ เวลาใช้พวกรถใหญ่อะไรเงี้ย ตามป่าตามเขาเนี่ยครับ จะช้ามากขึ้นเนิน ให้ทายกันเล่นๆนะครับว่า ผมขาย Diamond Process ผมจะได้ตังค์เท่าไหร่ หลังจากที่ process แล้วแล้วก็เอาไปขาย อ้าวลืมบอกนะครับ พวก Diamond อะไรพวกนี้ครับ ถ้ายังไม่ process ขายไม่ได้นะครับ ต้อง process ก่อน รถเกือบคว่ำ <laughs> คนขับเซียนครับไม่ต้องห่วงครับงานนี้ นี่ครับเราก็มาถึง Diamond Process แล้ว อยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้อยู่ตรงปั๊มน้ำมันพอดีเลย อ๋อลืมบอกนะครับค่า Process Diamond เนี่ยเสีย 30,000 นะครับ ไป Process แล้วสามารถ Process ได้เรื่อยๆครับ จนกว่าใบจะหายไปนะครับ หายไปก็ เหมือนกับเลิกเล่นนะครับประมาณนั้นเลย โอเคครับ เรียบร้อย ทีนี้เราก็ไปขายกันครับ <coughs> ได้หมด103เม็ดนะครับ Diamond Trader อยู่นี่ครับ DP8 ชนแน่นอน เดี๋ยวนี้เลยแล้วกันครับ เพื่อความรวดเร็วในการลัดติด ไปยังไงแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมขอสำรวจแป๊บนึงนะครับ โอเค เข้าได้แล้วครับ ง่ายดีครับวิธีการนี้ นี่ครับ เรามาคุย ลืมบอกไปนะครับเซิร์ฟนี้มีระบบ Market นะครับ ซึ่งสามารถทำ auto ง่ายๆก็คือ <coughs> มันจะทำงานด้วยวิธีการ คำนวณผู้เล่นว่า ขายอะไรเยอะครับ ก็จะลดราคาสินค้านั้นลงไป ตอนนี้ยังไม่ลดหรอกครับ อีกสักพักหนึ่งเนี่ยจะลดลง โอเคครับ เนี่ยแค่นี้ครับ ได้ตังค์เยอะแยะเลยครับ ใครเป็นผู้เล่นใหม่ก็สามารถมาเก็บได้นะครับ นี่ครับ ได้มา 380,000 นี่ครับ ระบบ Market สามารถเช็คได้ว่าราคาของตอนนี้ซื้อขายเท่าไหร่ที่ กด Y ครับ ไปที่ Market นี่ครับ ราคาเพิ่มขึ้น 30 บาท ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดูยังไงบนล่างเนี่ยครับ เพราะมันเป็นภาษาอื่น เป็นภาษาที่อ่านไม่ออก โคเคนนี่ลองจากเต่านะครับ ราคาแพง นี่เราก็จะมาเก็บตังค์กัน แอดมินเซิร์ฟนี้ทำตู้ ATM มาให้ใกล้ๆครับไว้กันพวกปล้น ครับนี่ครับ 600,000 แล้วผมก็หาดูบ้านแถวนี้ดีกว่า เอาเป็นว่า <laughs> ขอจบการรายงานคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ